สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.จิติการจีนารักษ์ จากสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเล่าเรื่องวิจัยวัฒนธรรมการดนตรี และในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ว่าที่ร้อยตรีวชิรพงศ์ยนตรกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผม
ค่ะ ในเบื้องต้นนี้นะคะ ขออนุญาตจุดเริ่มต้นของการมาเรียนที่สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียเนี่ยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ ตอนแรกเนี่ยผมแทบจะ ไม่รู้จักคือรู้จักผิวเผินกับมหาวิทยาลัยมหิดลเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์ อานันต์ศพเลิกนะครับท่านได้แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ย ลักษณะของผมนะครับ แล้วก็การสอนลักษณะต่างๆของผมเนี่ยน่าจะไปเรียนที่มหิดลนะครับในเรียนของสถาบันวิจัยภาษาและพัฒนา
ชนบทเมื่อก่อนเป็นชื่อเดิมใช่ค่ะ
ชนบทณสมัยก่อนนะฮะสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ท่านก็บอกว่าเรามาเรียนดูเรามาศึกษาดูนะครับว่าเป็นยังไงผมก็ตัดสินใจเลยว่ามาสอบเข้าที่นี่มาสอบปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ก็ติดซึ่ง
อืมค่ะ
ก็คือเป็นความเมตตาของทางสถาบันทางมหาลัยนะครับที่เมตตา ก็มาศึกษาก็มานั่งดูบริบทต่างๆเนี่ยก็ ดูแล้วมาเรียนแล้วสบายใจคือเวลาเราคิดอะไรเนี่ยเราสามารถคิดงานคิดงานได้ง่ายเนื่องจากว่ามันมีธรรมชาติล้อมรอบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มาเรียนก็มีความภาคภูมิใจซึ่งณตอนนั้นน่ะเพื่อนๆร่วมงานหรือใครๆก็แล้วแต่แม้กระทั่งเด็กนักเรียนนะฮะลูกศิษย์ที่ผมสอนนะบอก
ค่ะ
จบมหิดลเลยเหรอแล้วก็ถามว่าจบที่ไหนบอกเนี่ยมหาลัยมหิดลที่ เนี่ยตรงศาลายาของเราเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นใกล้ๆเลยเหมือนบ้านใกล้เรือนเคียง
ค่ะ
มาเรียนก็ง่ายก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะเราจะต้องเรียนที่นี่แน่นอนก็เลยมาเรียนมาศึกษาต่อที่นี่นะครับผมอยากจะเอาความรู้ความสามารถเนี่ยที่เรียนกับมหาลัยเนี่ยนะครับเรียนกับทางคณะเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปสอนในด้านวิชาความรู้ที่มันแตกแขนงไปในเรื่องของเกี่ยวกับ วัฒนธรรมเกี่ยวกับชนบทเกี่ยวกับการมุมมองซึ่งเราสามารถจะเอาไป
ค่ะ ค่ะ
create งานได้สามารถไปคิดค้นงานที่มันสามารถต่อยอดต่อกันได้ครับ
ค่ะเรียกว่าแรงบันดาลใจที่มุ่งมั่นที่อยากจะได้เอาความรู้ไปใช้ประโยชน์อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับผม
ค่ะตอนนี้ในช่วงที่เรียนที่สถาบันเนี่ยค่ะอาจารย์รู้สึกประทับใจ เกี่ยวกับการเรียนการสอนหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังไหมสักนิดนึงไหมคะ
ก็ความประทับใจของผมนะฮะก็คือ
บรรยากาศการเรียนค่ะ
ประทับใจกับท่านไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็คณาจารย์ทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทุกท่านเนี่ยมีความเมตตาและไม่จำกัดความคิด
ค่ะ
พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็คอยช่วยเหลือไม่ว่าเราจะ ต้องการอะไรในเรื่องของที่บริการทางวิชาการนะครับไม่ว่าจะเรื่องของเอกสารการสอน
ค่ะ ค่ะ
ที่เราจะต้องมาเรียนกับอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเรื่องของการทำวิจัย
ค่ะ
แล้วก็ข้อมูลต่างๆในแต่ละรายวิชาเนี่ยมีความประทับใจมากเพราะว่า
ค่ะ
ทุกท่านเนี่ยให้ความช่วยเหลือให้ความเมตตากับนิสิตนักศึกษาเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจมากแล้วก็ความเมตตาที่ทางพี่ๆเจ้าที่กับคณาจารย์ให้เนี่ยผมก็จะตอบแทนต่อไปในเรื่องของต่างๆที่ต้องการทางบริการที่นาฏศิลป์วิชาของผม
อืม ค่ะ
สามารถจะช่วยได้
โอ
ยินดีมากครับ
้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะตอนนี้ในช่วงที่อาจารย์เรียนมาได้สั่งสมความรู้มาอะไรเป็นจุดตัดสินใจที่ทำให้อาจารย์ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเพลงขอทานคะ
คือตัวผมเองนะ ครับเวลาที่เราไปไม่ว่าจะลงเขาเรียกลง field เนาะลง field เราก็จะไปลงเกี่ยวกับพวกธรรมชาติเกี่ยวกับชนบท
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ในความ ผมก็เลยคิดว่า จริงๆแล้วอ่ะ ชนบทนะครับหรือวัฒนธรรมที่อยู่กับท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะมีอะไรที่ดีและสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดได้ ตอนนี้ผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งเรียกว่า หนังสือที่เกี่ยวกับศิลปินเอกชั้นครู
อื
นะครับ
ม
แล้วก็บุคคลสำคัญในวงการนาฏศิลป์
ค่ะ
นะครับ ไปเปิดเจออยู่ท่านหนึ่งคือท่านอาจารย์ประทีปสุขโสภา
ค่ะ
ที่ท่านอยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เอ๊ะ อาจารย์ท่านนี้คือใครแต่เห็นว่าเป็นท่าที่ท่านแบบท่านถือกลับขยับแบบอย่างเงี้ยนะครับเป็นรูปแล้วยืนอยู่กับท่านอาจารย์เสรีหวังในธรรม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยเปิดอ่านไปเรื่อยๆเอ๊ะ ก็เลยไปเจอว่าคำว่าเพลงขอทาน ผมก็เลยเพลงขอทานเนี่ย มันคืออะไร มันไม่รู้จักอะคำว่าเพลงขอทานเนาะเรารู้จักแต่เพลงพื้นบ้านทั่วไปก็คือพวกฉ่อยเรืออีแซวหรือลำตัดพวกนี้คือเราสามารถอ่านได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราสามารถอ่านได้เราสามารถเห็นได้ชัดแต่เพลงขอทานเนี่ย
อืม
ผมไม่เข้าใจว่าคืออะไร
อื
ก็เลยคิดว่าอยากจะทำวิจัยตัวเนี้ย
ม ค่ะ
ก็เลยลองสอบถามกับอาจารย์ลัคนานะครับท่านบอก
ค่ะ
เออดีนะอันนี้ดีแล้วมันเป็นยังไงโดอยากทำด้วยอะไรคือผมชื่อเล่นชื่อโดนะบอกโดอยากทำเนี่ย
ค่ะค่ะ
แล้วโดทำแล้วโดจะได้อะไรเนี่ยท่านก็ตั้งมาให้เลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคำถามที่ท่านตั้งมาเนี่ยผมสามารถเอาไปใช้ในงานวิจัยได้หมดเลย
อื
ผมก็เลยว่าอ่ะผมจะทำเพลงเนี้ยเพลงขอทานแล้วจะทำที่ไหนผมบอกว่า
ม ค่ะ ค่ะ
ทำที่อาจารย์ประทีปสุขโสภา
ค่ะ
ทำยังไงก็ทำที่สุโขทัยนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วทำแล้วต้องไปทำที่อื่นไหมบอกผมจะเอาท่านนี้ท่านเดียวเลย เพราะว่าท่านนี้ณตอนนั้นเนี่ยผลงานของท่านยังสมบูรณ์ยังเต็มร้อยอยู่ก็เลยจะเอาศึกษาตัวนี้ครับศึกษากับท่านนี้เลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อื มเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจนะคะจากการรีวิวเอกสารหนังสือนะคะที่พบว่า
ครับ ครับ ครับ
ยังมีข้อมูลน้อยมากนะคะที่ปรากฏ
ครับ
อาจารย์ก็เลยตัดสินใจที่จะมาศึกษาตรงนี้ในเชิงลึกนะคะแล้วก็ได้อาจารย์ลัคนาเป็น ผู้ที่แนะนำ
ครับ
แนวทางในการวิจัยทางด้านมนุษยวิทยาเข้าใจว่างานวิจัยเล่มนี้ใช้วิธีวิจัยแบบทางมนุษยวิทยาแบบ
ครับ
เต็มเลยใช่ไหมคะอยากให้อาจารย์เล่าประสบการณ์ตรงนี้นิดนึงค่ะ
เต็มเลยครับ ก็
ที่ไปลงพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ
การที่ลงพื้นที่ก็คือ อย่างที่ทราบกันนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราจะทำวิจัยเรื่องอะไรเราก็คือมีตัวแม่ก่อนว่าเราจะทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
ทำที่ไหน
ค่ะ
ทำกับใคร
ค่ะ
แล้วได้อะไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมก็ไปลงพื้นที่เลยว่า ไปที่จังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
โดยการที่ตอนแรกโทรศัพท์ไปเลยนะโทรศัพท์ไปหาท่านว่า ผมชื่อวชิรพงศ์นะครับยนตรกิจผมเป็นอาจารย์อยู่ที่นาฏศิลป์นะครับ แล้วก็ผมอยากจะศึกษา วิชาเพลงขอทานจากคุณครูนะครับ
ค่ะ
ว่าท่านบอกว่า เดี๋ยววันนี้ ผมจะไปแสดงที่กรุงเทพ
อืม
เล่นที่กรมป่าไม้ตรงบางเขนนั่นนะฮะ
ค่ะ
แถวบางเขน
ค่ะ
ไปดู
อืม
ให้ไปดู
อืม
ผมก็อ้าวไป
ค่ะ
ก็ไปเลย ผมเตรียมไปเลยอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปกล้องบันทึก เทปโทรทัศน์อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
พร้อมกับมุงไม้ผมก็เตรียมของผมไปอ่ะเนาะคนเดียว
ค่ะค่ะ
ก็เจอท่านเนี่ยนั่งอยู่กับโคนต้นไม้นี่แหละ
อื
ผมก็ลงกราบท่านเนาะตามมารยาทของเราวัฒนธรรมเรา
ม ค่ะค่ะค่ะ
ก็กราบท่านแล้วก็ถามอ้าวแล้วมาคนเดียวเหรอครับบอกอ๋อมาหลายคนแต่ว่าให้เขาขึ้นไปทานอาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะลงมาเตรียมตัวที่จะแสดง
อืม
ประสบการณ์ก็คือณตรงนั้นเลย
ค่ะค่ะ
นะครับก็ความประทับใจด้วยนะครับว่าโอ้ว่าครูโบราณโบราณเนี่ย
ค่ะ
เขาจะดูวิชาเขาจะดูความสามารถเราแล้วที่เขาจะสามารถ ให้วิชาเราเนี่ย เราได้แค่ไหน
อ
ผมว่าเป็นปราชญ์อย่างหนึ่งเลยนะฮะที่ท่านนั่น
ื ม ค่ะค่ะ
กล้องที่ผมเอาไปอุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมจะไปหาข้อมูล
ค่ะ
ที่แบบโอ้โหเรามาแล้วเราต้องให้เต็มที่สุดเราจะได้ไม่ต้องไปสุโขทัยมาก
ค่ะ
ปรากฏว่า ท่านเอาฉิ่งให้ผม
ค่ะ
อ่ะเอาไปวันนี้เดี๋ยวให้ตีฉิ่ง ผมก็ไม่รู้จักใครเลยก็หวัดดีพวกน้านะเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
บอกว่าพบถึงแกร้องเพลงเกริ่นไหว้ครู
ค่ะ
เกริ่นไหว้ครูเอาสิเฮ้ยเราจะยังไงวะจะทำไงวะรูปแบบแกก็จะให้ดูรูปแบบนะคือ
ค่ะ
ผมก็ ดูรูปแบบแต่เราจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยครับว่าอะไรแต่ด้วยความเมตตาของครูในวงอ่ะนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านก็แบบเอาเข่าอ่ะ
ค่ะ
เอาเข่าสะกิดผมเงี้ย
อ่ะ
คือสะกิดที่รู้กันแล้วว่า
ให้จังหวะให้จังหวะนะคะบอกอืม
จากนี้ถ้าอย่างเงี้ยตึ๊กตึ๊กคือเร็วขึ้นนะอันนี้คือช้าลงนะอะไรเงี้ย
อืมค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ได้ตรงนั้นพอเสร็จงานปุ๊บ
อืม
สิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าผมเนี่ยเป็นคนศึกษานะ
ค่ะ
ท่าน เอาเงิน 1,000 บาทเนี่ยให้ผม
อืม
ท่านบอกเนี่ยอ่ะเอาไปค่ารถ ไม่ได้ให้ค่าตัว
อืม ค่ะ
เนี่ยคือค่ารถ
ค่ะ
ที่นั่งรถมาที่ขับรถมาอะไรเงี้ยให้เป็นค่าน้ำมัน
ค่ะ ค่ะอืม
แต่ว่าที่ท่านไปเล่นแต่ละที่เนี่ย ท่านไม่เคยเรียกร้องค่าใช้จ่ายผมก็เพิ่งมารู้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า มัน ก็มีคนนะเราก็เข้าใจแหละมาถามเห็นว่าเราแต่งตัวไม่เหมือนคนในทีมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนมาพักหลังๆเนี่ย ท่านครูประทีปเนี่ยท่านก็เอาเสื้อตัดให้ผมต่างหากอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปงานนี้ในทีมแต่งนี้ท่านก็จะเอา เสื้อตัวนี้มาให้แล้วให้เลย
เป็นหนึ่งในทีมของอาจารย์เลยนะคะอืม
ใช่ครับใช่ก็ ตีฉิงเลยแล้วก็ไปออกรายการไทยโชว์ไปออกรายการอะไรก็แล้วแต่ที่มีเพลงขอทานจะต้องมีผมเนี่ยเป็นคนตีฉิงไม่ว่าจะไปแสืดงที่เมืองทองธานีไปเล่น
อืม ค่ะ อ ม
ที่งานตามโรงแรมหรือจะไปเล่นแถวสมุทรสงครามไปเล่นแม้กระทั่งจะไปเล่นที่นครศรีธรรมราชนะครับไปเล่นที่พัทลุงเนี้ย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะขับรถเนี่ยมารับ
อ๋อ
คือเป็นทางผ่านผมก็ไปรอยืน
ค่ะค่ะ
ก็นั่งรถตู้กันไปคือท่านก็จะไม่ทิ้งเลยแล้วก็เอาผมไปคือ
เออ ค่ะค่ะ
ผมก็เลยได้ความรู้นะครับโดยที่ไม่ต้องถาม
ค่ะ อืม
คือ ลงพื้นที่ตามที่ทางมหาลัยนะท่านกำหนดเลยว่าจะลงพื้นที่ฟิลยังไง
ค่ะ ค่ะ
ก็พูดกันตรงๆว่าผมลงไปสุโขทัยเนี่ย ประมาณ10 กว่าครั้ง
ค่ะ
นอกนั้นผมลงพื้นที่จริงตลอดเป็นส่วนหนึ่งขอ
โอ้โหดีมากเลย
งการแสดงไปเลยโดยที่เรามันก็ซาบมันก็ซึมมาตลอด
ค่ะ อืม
เป็นการสอนแบบโบราณนะคือให้ดูดูแล้วทำ
อืม ค่ะ
ทำแล้วได้ได้แล้วค่อยถาม
อืม อืม
นะฮะไม่ใช่ว่า สอนขยับจับกลับมาจับนะเอาให้ได้นะเอาให้ท่านจะไม่มีอารมณ์โกรธสำหรับผมเลย
ค่ะ
ท่านจะแบบว่า โดออกไปไหนลองสิลองขยับสิ ลองงี้สิ
อืม
ลองงี้สิลองอย่างงี้สิ
อืม
ตรงนี้ไม่ได้นะถ้าอย่างนั้นโดเอาแค่นี้ก็พอเพราะว่า
อื ม
ศิลปินพื้นบ้านอย่างเราเนี่ย ไม่มีอะไรที่ตายตัว
ค่ะ
เช่นเดียวกันที่ทำไมผมถึงเลือกมาเรียนที่มหาลัยมหิดล
ค่ะ
เพราะ วัฒนธรรมไม่มีอะไรที่ตายตัว
ใช่ค่ะ
แต่ไม่มีอะไรที่เราจะมาล้างวัฒนธรรมได้
ใช่ค่ะ
ผมเลยตัดสินใจ
อืม
เรียนที่นี่นะครับเพราะด้วยความภาคภูมิใจเรียนที่นี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำ วิทยานิพนธ์เรื่องนี้
ค่ะ
โดยที่มีอาจารย์ทุกท่านนะฮะ
ค่ะ
ในสาขานะ
ค่ะ
ท่านช่วยผลักดัน
โอ
จนผม้ ได้จบปริญญาโทที่นี่มาอย่างภาคภูมิใจนี่แหละคือความภาคภูมิใจครับ
อืมสุดยอดมากค่ะอาจารย์คะ
ครับยินดีเลยครับ
ในช่วงนี้นะคะก็ อยากจะให้คุณผู้ฟังได้มาลองฟังเพลงขอทานจริงๆแล้วหาฟังได้ยากจริงๆนะคะเพราะว่า
ครับผม
อาจารย์เป็นผู้ที่ได้ไปกับอาจารย์ประทีปในทุกๆที่และได้เรียนรู้เรียกว่าเป็นศิษย์เอกก็ว่าได้ที่ได้ติดตามนะคะวันนี้อยากจะให้อาจารย์ช่วยโชว์ให้คุณผู้ชมได้ชมสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะร้องเกริ่นหน้าเกริ่นไหว้ครู
ค่ะ
นิดเดียวแค่นิดเดียวให้ฟังนะครับเพราะว่า
ค่ะได้ค่ะนิดสักนิดหนึ่ง
ถ้าอยากจะรู้ใช่ถ้าอยากจะรู้อะไรลึกซึ้งเนี่ยต้องไปศึกษากับตัวท่านจริงๆเลยจะดีกว่านะครับเพราะตอนนี้ใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
YouTube ก็มีอยู่เพราะว่าท่านเพิ่งได้
ค่ะ
ศิลปินแห่งชาติปี 2564 หมาดๆเลยนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
ก็เราจะได้หาข้อมูลจากใน YouTube ก็ได้แล้วก็
หมาดๆเลย อืม
จากตัวท่านเองเลยก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
ผมได้รับมาก็ ก็หลายปีแล้วเนาะก็หลายปีก็อาจจะไม่ได้คล่องแคล่วไม่
ค่ะ ค่ะ
ได้สมบูรณ์เหมือนของท่านนะครับแต่ว่าให้เห็นว่าวิธีการขยับกับท่านเป็นยังไงเนาะแล้วนะครับนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนิดหนึ่งค่ะเป็น
นะ ได้ครับได้ครับได้ครับของท่านเนี่ยก็จะมีหลักๆเลยก็คือจะมี5ขั้นตอนด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนที่1ก็คือการเกริ่นไหว้ครูนะครับซึ่งตอนที่ผมเอามาศึกษาเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันก็ได้เนาะ
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นเกริ่นหน้าคอก็จะเป็นว่า10 นิ้วประนมกรกราบขอพรพระไตรรัตน์ไตรเทพดลไตรตัด สารพัดในไตรภพเธอบิดรมารดาให้กายามาคันครบภาเพียรเล่าเรียนจบขอน้อมนบบูรพา จารย์นะครับก็หลักๆจะเป็นแค่นี้นะครับ
อื มค่ะค่ะอันนี้คือบทไหว้ครูใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ก็ บทไหว้ครูครับแต่ว่าจำเนื้อร้องมันจะยาวกว่านี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปมันก็จะมีเป็นอีก
ค่ะ
2-3 ขั้นตอน
ค่ะอยากให้อาจารย์เล่าสรุปขั้นตอนสั้นๆให้คุณผู้ชมได้ฟังได้รับทราบข้อมูลเพลงขอทานโดยสังเขปสักนิดหนึ่งค่ะค่ะ
นะครับ ได้ครับก็คือว่าการแสดงนะครับขั้นตอนการแสดงของคุณครูประทีปสุขโสภานะครับก็คือจริงๆมันก็คือวัฒนธรรมของคนไทยเรานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือ1นะครับก็คือ การไหว้ครูเกริ่นไหว้ครูนะครับ2ก็คือการสรรเสริญ พระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
3ก็คือเล่าว่าตัวเองเป็นใคร
ค่ะ
นะครับ4ก็คือเล่านิทานเล่านิทานก็คือการแลกเงิน
ค่ะ
นะครับ5เมื่อเล่านิทานเสร็จได้เงินได้ทองเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะ ร้อง กราบลานะครับซึ่งกระบวนการต่างๆท่านก็จะมีเพลงประจำของท่าน
อื ม ค่ะ
ซึ่งบทประพันธ์ท่านก็แต่งขึ้นมาเองแต่ว่าเพียงแค่ทำนองเราก็ใช้ทำนองที่มีอยู่ตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ
อื
เป็นการสืบทอดต่อไปนะครับขั้นตอนแรกนะครับ
ม ค่ะ
ก็คือเวลาที่ท่านจะแสดงเลยปี่พาทย์ก็จะ ตีเพลงกระต่ายเต้นติงเน่งนี่นี่นี่เน่งเต็งเต็งเต็งติงเน่งเต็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 งท่านก็จะเกริ่นไว้ครูก็
ค่ะ ค่ะ
10 นิ้วประนมกรกราบขอพรพระไตรรัตน์ ไตรเทพดลไตรตัดสารพัดในไตรภพเธอบิดรมารดาให้กายามาคันครบ ภาคเพียรเล่าเรียนจบขอน้อมนบบูรพา จารย์ อันนี้ก็คือถ้าเป็นวัฒนธรรมของไทยก็คือก่อนออกจากบ้านหรือจะไปไหนก็แล้วแต่เราจะต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเราขึ้นรถเราก็ต้องไหว้แม่ยานาง
อืม ค่ะ ค่ะ
ออกจากบ้านเราก็ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน เราก็ต้องไหว้พ่อไหว้แม่ซึ่งในบทของท่านเนี่ยจะมีทั้งไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พ่อไหว้แม่นะครับ
ค่ะ
พอหลังจากที่เกริ่นไหว้ครูเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นเพลงรัวพอเสร็จปุ๊บท่านก็จะขึ้นสวมเลยก็คือ สรรเสริญพระเจ้าแผ่นดินก็
ค่ะ
ท่านองค์มหาราชสยามชาติภูมิพลบารมีทะมากรนสุดจะประมาณไม้สมมุติเทพในมนุษย์ทรงพิสุทธิ์พระวรกายทศพิธแผ่กระจายกระจรทั่วทั้งโลกา
อืม
ท่านก็จะอธิบายแบบในขั้นตอนที่2ก็คือว่า เวลาที่เราไปถึงที่ทำงานอย่างผมไปโรงเรียนเงี้ย
ค่ะ
พอไปถึงก็คืออะไร เข้าแถวเคารพธงชาติ
ค่ะ
นะเห็นไหมก็มาโรงเรียนต้องมีสวดมนต์มีเข้าแถวเคารพเนี่ยก็คือวัฒนธรรมของเราแต่ท่านเอามาขยายให้เป็นรูปแบบของการแสดงมาเป็นรูปแบบของเพลง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนก็ถ้ามองผ่านก็คือฟังเพื่อความบันเทิงแต่ถ้าเกิดผมเจาะลึกหรือใครๆก็ได้แต่ถ้าเจาะลึกเข้าไป มันก็จะแยกได้เลยว่า วัฒนธรรมคนเราเนี่ยมันมี5อย่างจริงๆ
ค่ะ
พอเสร็จจากนี้ปุ๊บเอาเราทำงานอย่างผมเป็นครูผมก็ต้องไปสอนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะต้องบอกเลยว่าสมมติท่านเป็นใครเราเป็นครูใช่ไหมเราก็ท่านเป็นใครก็
ค่ะ
อันตัวของข้าท่านก็ร้องเพลงอันตัวของข้าดวงตาพิการเกิดมาเป็นขอทานอยากไรไม่มีบ้านช่องเงินทองก็ขัดสนนอนข้างถนนและพุ่มไม้วณิพกเสียงทองท่านก็ร้องไปว่าท่านเคยท่านมาทำอะไรมาขอตังค์
ค่ะ ค่ะ
มาขอตังค์ตังค์นั้นท่านจะทำนั้นสุดแท้แต่นะ
ค่ะ
ก็จะไปขั้นตอนที่4พอเสร็จปุ๊บคนมาดูแล้วคนเริ่มมาดูคนมาอะไรปุ๊บท่านก็จะเริ่มแล้ว เล่านิทานก็คือสมัยก่อนเนี่ย ท่านบอกว่าการเล่านิทานเนี่ย มันเป็นเหมือนเป็นมุขปาฐะจะต้องมีการสอดแทรกไม่ว่าจะเป็นสองแง่สองง่ามแต่ไม่ใช่ว่าหยาบคายนะครับ
ค่ะ
ท่านก็จะโอ้โหร้องไปร้องไปร้องไปถ้าแกเล่านิทาน
ค่ะ
คนถูกใจคนอยากจะให้ร้องเพลงอะไรอย่างเช่นเป็นวณิพก เตมีคาวีสังทองอะไรก็ท่าน ก็จะร้องไปแต่ว่าร้องเป็นกลอนเป็นกลอนสัมผัสท้ายก็บอกว่าร้องสัมผัสท้ายไปเรื่อยๆขั้นตอนที่5เมื่อเราเล่นได้เวลาของเราแล้วสมควรที่เราจะต้องลาแล้วเมื่อเราได้
อืม ค่ะ อืมค่ะ
สิ่งที่เราต้องการแล้วไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือข้าวสารอาหารแห้งเนาะ
ค่ะ
ท่านก็จะร้อง ต่อเกี่ยวว่า จะไปแล้วก็บอกว่าท่านก็จะร้องว่า
อืม
ก่อนจะลาจากจอท่านก็จะขึ้นด้วยเพลงของแอลเขาซาอูอูนะครับก็ว่า
อืมค่ะ
ก่อนจะลาจากจรขออวยพรให้ทุกท่านให้มีอายุแล้วก็ยืนนานกว่า100 ปีให้วันนะท่านผุดพองเปรียบดังทองธรรมชาติให้ผิวพรรณผุดผาดเปล่งราศี แล้วก็พอท่านร้องเสร็จท่านสุดท้ายเลยท่านจะบอกว่าประทีปสุขโสภาขอลาทีให้มีสุขสวัสดีทุกท่านเอ่ย
อืม อ
ก็เป็นืจบกระบวนการของท่านแต่เวลานั้นจะกี่นาทีนั้นท่านก็จะไปดึงตรง
ม ค่ะ
เพลงนิทาน
อาค่ะ
แล้วก็ โชว์ให้ดูว่า การเล่นเพลงขอทานมีจังหวะมงจังหวะของโทนจังหวะของกรับและท่านก็จะสอ
ค่ะ ค่ะ อืม
นในอยู่ในช่วง ของการที่ท่านเล่านิทานให้ฟังนั่นแหละ
ค่ะ
ก็จะเป็นกระบวนการ5ขั้นตอนของท่านซึ่งเอามาใช้ในศิลปะวัฒนธรรมของเราในเกี่ยวกับ วัฒนธรรมพื้นบ้านของเราเนี่ย
โอ้
จะมีอยู่ครับผม
งดงามมากๆจริงๆนะคะอาจารย์เป็นความงามที่อยู่ใน
ขอบคุณครับ
วิถีชีวิตของคนที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะคะดีงามมากๆเลยค่ะอาจารย์
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ อาจารย์คะนิดนึงค่ะจากการที่อาจารย์ศึกษาแบบ เรียกว่าเจาะลึกแล้วข้อมูลแบบที่ได้เนี่ยทรงคุณค่ากับแผ่นดินมากๆอย่างเช่นนี้นะคะอาจารย์ได้นำเรียกว่าประสบการณ์หรือความสำเร็จอะไรต่างๆอย่างเหล่านี้ค่ะไปใช้กับหน้าที่การงานปัจจุบันอาจารย์อย่างไรบ้างคะปัจจุบันอาจารย์ทำหน้าที่สอนที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ครับคือปัจจุบันนี้นะครับผมอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับตรงศาลายานะครับ
ค่ะ ค่ะ
สอนจริงๆสอนเอกวิชาโขนยักษ์นะครับแต่มันจะมีเขาเรียกว่าวิชาทฤษฎีเอก
อื ม ค่ะ
นะครับทฤษฎีเอกเนี่ยเด็กทุกระดับชั้นเนี่ยจะต้องเรียนต่อปีต่อเทอมเนี่ยเขาจะมีแต่ละหัวข้อ
ค่ะ
ของผมนี่จะสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่
ค่ะ
5ปัจจุบันเป็นปวช.2นะครับก็คือ
ค่ะ
ผมจะสอนในโหลดของเพลงการละเล่นและนาฏศิลป์พื้นเมือง ผมก็จะเอาในช่วงของเพลงพื้นบ้านภาคกลาง
อืม ค่ะ
ผมก็เอาเพลงขอทานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาสาธิตให้เด็กดูเปิดซีดีให้เด็กดูนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เพลงขอทานหรือว่าเพลงพื้นบ้านภาคกลางเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร
อืม
นี่คืออันนี้แบบว่าตรงสายเลยก็คือตรงกับที่เราได้เรียนมาใช่ครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าเด็กยังอายุน้อยเราไม่สามารถที่จะพาออก
มากๆเลยค่ะอืมค่ะ
field ได้
ค่ะ
คือที่บอกว่า ตรง field ตรงกับที่เรียนมาเลย
อืม
ซึ่งคล้ายๆบอกว่าเรียนไม่ตรงสายผมบอกคำว่าเรียนไม่ตรงสายเนี่ยผมไม่มีความคิด แต่ผมคิดว่าผมเรียนอะไรก็แล้วแต่ที่เอาย้อนกลับมาให้
ค่ะ
กับหน่วยงานของผมมาให้ประโยชน์กับเด็กนะครับแล้วเด็กได้เอา
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ผมได้เรียนมาแล้วมาถ่ายทอดให้เด็กเนี่ย ไปใช้ต่อในระดับโตขึ้นหรือระดับการศึกษาที่สูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าตรงนั้นมันสำคัญกว่านะครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมถูกใจผมชื่นใจและผมคิดดีแล้วที่ผมได้เรียนกับมหาลัยมหิดลแล้วก็เรียนในสาขาที่ผมเลือกเรียนนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะโอ้ดีมากๆเลยค่ะค่ะอาจารย์คะช่วงท้ายสุดแล้วค่ะอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ก็ ฝากถึงท่านที่ผู้ชมที่อยู่นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าคิดเลือกเรียนนะครับ ลองเปิดใจลองมาเรียนที่มหาลัยมหิดลนะครับ
ค่ะ
ลองเปิดใจลองศึกษาดูนะครับที่นี่นะครับเป็นมหาลัยที่ เปิดใจเปิดกว้างนะครับให้กับความคิดของพวกคุณนะครับให้กับ นิสิตทุกคนแหละเขาจะเปิดสมองให้เลยว่า คุณอยากทำอะไร คุณอยากเป็นอะไร คุณทำและคุณเป็นและคุณได้ มหาลัยมีหน้าที่ ดันผลักส่งให้คุณไปถึงฝั่งครับ
ค่ะโอ้ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของอาจารย์ว่าที่ร้อยตรีวชิรพงศ์ยนตรกิจนะคะเกี่ยวกับเพลงขอทานที่น่าประทับใจมากๆนะคะเป็นความรู้ของแผ่นดินจริงๆนะคะณโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะ
ครับยินดีครับผม